คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกของเกมมาจองเว2นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะมีอัตราการแตกก็มาตามกันแหละเล่น1เล่น2เล่น1เล่น2อย่างเงี้ยแล้วนะวนไปวนมานะครับผม เกมมันก็ PG อะเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เล่นเยอะมากมายแล้วอะช่วงเนี้ย รู้สึกว่าเกมใหม่ๆเนี่ยไอเกมค้อนนั่นอะโอ้โหแบบ ท้อใจมากแล้วนะไอ้ลงหลอมอะ ไปเล่นเมื่อไหร่นี่คือไม่เคยได้กำไรกับเขาสักทีนะครับผมคนอื่นเนี่ยเขาเล่นกันได้อยู่นะก็มีคนได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นเยอะเนาะเกมใหม่เนาะ ก็เลยคิดว่าไม่เอาละนะครับผมช่างแม่งเหอะเป็นเกมใหม่อีกหนึ่งเกมที่ข้ามไปดีกว่า นะกลับมาเล่นเกมเก่าๆเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบคอมโบแบบ สวยงามตานะแต่เมื่อวานในตองหนึ่งเราได้กำไรอยู่แล้วนะ ถือว่าดีเลยแหละ ไป ขอ free game สัก2รอบละกันวันนี้เดี๋ยวจะไปเล่นกันที่ bet 10แล้วนะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า นี่คือกด bet 5ก็ไม่แตกแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้โห วายกักจังเลย แถวแรกนี่มาเมื่อกี้นี่คือน่าจะไปได้สวยนะแต่ตอนนี้เนี่ยลงได้สวยมากแล้วนะ <laughs> ลงได้สวยจริงๆ
东园一点红
หนีไปเล่นมาจองเว1ทันไหมเนี่ย เจอแบบนี้นี่ หวังตายแน่แล้วนะ โอ้โห ดูดิตัวทองมันดิทุกคนมันน่าคอมโบขนาดไหนเนี่ย กดมือทั้ง auto ไม่ออกก็ยาวไปแล้วนะเปลี่ยน bet เป็น bet 3แล้วกันเนาะทุนเราวันนี้เอามาแค่1,000 เดียว นะแต่เมื่อวานเนี่ยได้จองหนึ่งเยอะก็ไม่อยากจะเล่นเยอะด้วยนะครับผมเพราะว่ามาจองเว2เนี่ยมันเก่งเรื่อง combo อะเราไม่จำเป็นต้องแบบ อัดแบบโอ้โห 4-5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะมันเสียเวลานะ เสียเวลาเสียตังค์ด้วยนะครับผมถ้ามันไม่จ่ายเนี่ยคือก็โดนหนักเหมือนกันอะวันนี้ก็ตั้งเป้าไว้เลย1,000นะครับผมหมดคือไม่เติมต่อแล้วนะ <laughs> หมดก็คือหมดนะ <coughs> เติมต่อก็คงไม่ไหวจริงๆแล้วนะ ใครที่อยากดูมาจองเว1เนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมว่าผมเล่นเทคนิคอะไรไปนะครับผมแล้วก็ combo เนี่ยจองหนึ่งเนี่ย คือเปิดแค่หมุนเดียวเข้า free game นี่คือแม่งโคตรเวอร์แล้วนะแต่มันเกิดขึ้นจริงนะคือเวอร์มากผมยังอึ้งเลยนะเกิดมาเนี่ยไม่เคยเล่นแบบมาจองเว1แบบกดหมุนเดียวเข้า free game แล้วแบบ bet 10อะโอ้ย free game นี่ไงพูดถึง free game bet 10มาเลย <laughs> เอาแล้ววะ ขอเหอะ 2,000 ไปไอ้หนู นะ แค่จ่ายแบบจ่าย200คูณ10นี่ก็สวยแล้วอ่ะก็ 2,000 แล้วอ่ะ เนี่ยถ้า combo 200มานะ อุ้ยมีสิทธิ์ 200ยังไงวายลงมาดอกนี้เรียบร้อยเปี้ยงเข้ามา300กว่าบาทเอาไปก่อนเอาไปก่อนแล้วนะไม่ได้ทุนคืนแล้วนี่ อันนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ ที่เหลือก็7หมุนก็กำไรเราแล้วล่ะนะ รู้สึกช่วงนี้นี่รู้สึกดวงดีเหมือนกันนะ เล่นเกมไหนก็รู้สึกว่าเข้าฟรีง่าย combo จ่ายดีๆนะครับผม วาย อีก4หมุน เอาแล้วไง ไอ้หนูมีสิทธิ์นะนี่กำไร1,100แล้วเนี่ยอีก800 4 1 4 4 2 8แล้วนะเอา400มาเอา200มา ไปเข้ามาดอกโอ้โหไม่ได้แน่ไม่ได้แน่แน่ข้างบนเป็น2จุด คือมึงรู้แหละว่าถ้ามึงลง2ขีดมาเนี่ยยังไงก็ได้จ่ายมันก็เลยเปลี่ยนเป็น2ขีด2จุดตรงนั้น ก็เลยไม่จ่ายเลย คือเล่นกันตรงๆแบบเห็นกันแบบต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยแต่ไปเกม600แล้วนะเป็น10อ่ะ ก็กินไป300จ่าย600ก็กำไร300เนาะ117 บาทตรงนั้น ไป เอาไงดีย้ำด้วยกันกดมือแล้วกันนะฟรีเกมมาละ อีกรอบได้ไหมวันนี้ขอฟรีเกม2รอบนี่คือพอใจแล้วน้องนะมาจองมือ2นะ แต่มัน combo บ่อยอ่ะผมก็กลัวว่ามันจะไม่เข้าฟรีเกมเลยน้องนะ นี่คือเข้ารอบนึงนี่ก็เป็นบุญตาเหมือนกันแล้วนะ สำหรับมาจองเว2นี่เข้าฟรีเกมเลยนะ ถ้าเข้าฟรีเกมโหดจริงๆนี่ยกให้มาจองเว1แล้วนะแล้วก็ combo เนี่ยมาจองเว1อาจจะไม่เยอะอาจจะสู้ไม่สู้มาจองเว2นะครับผมเพราะว่ามาจองเว2เนี่ย คือตัวทองเขาอยู่ทุกหน้ากระดานจริงๆแล้วนะแต่มาจองเว1เนี่ยเขาเน้นเป็น ตัวจ่ายที่แพ้นะครับผมอย่างเช่นตัวสีแดงเนี่ยนั่นน่ะเขาเรียกว่าหงจุงเนาะหงจุงมามะอะไรเงี้ยไหหลำเนี่ยไม่ใช่แล้วนะไหหลำไม่มี ก็ประมาณนี้แหละ 3-4 ตัวเนี่ยแล้วนะที่เป็นตัวแพงเนาะก็มาจองเว1นะมาบ่อย แต่มาจองเว2เนี่ยมันจะเน้นเป็น combo 2.2ขีด5ขีด5.3จุดอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะสังเกตดู น้อยนะก็จะเป็นแบบ แพงๆอะไรเงี้ย ก็เอาตามที่ทุกคนแบบถนัดเล่นหรือว่าสะดวกแล้วกันนะดูดิไอ้เหี้ยวายมัน 3-4 ตัวแม่งไปเชื่อม combo 2ขีด มันมีที่ไหนทุกคนมันน่าจะโดนเมื่อกี้ใน5จง5จุดอะไรในพวกนี้น่าจะโดนได้หมดละ ฟรีเกมเป็น10ไมล์แล้วเว้ย รอบ2ถือว่าวันนี้ สำเร็จแล้วนะในการเข้าฟรีเกมเนาะแต่ว่ากำไร ก็ยังอยู่ที่60กว่าบาทอยู่ไม่ได้เยอะนะ อุ๊ยอุ๊ยยังไงอุ๊ยยังไง วาย โอ้โห
5条，
โอ้ยแตกในน่าจะสวยมากแล้วนะ ไม่แตกเมื่อกี้มาแค่2ตัว แถวกลางนี่คือสะใจมากเว้ยแต่เกมมาจองเวย์ 2นี่มันต้องเน้นฟรีเกมสิเนาะทุกคนเนาะใช่ไหมฮะเพราะว่าแถวกลางเนี่ยมันเป็นตัวทองไง มันเป็นตัวทองหมดเลยก็มีโอกาสที่มันจะเป็นวายแล้วก็ไปเชื่อมกับตัวอื่นได้เยอะขึ้นนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ย จ่ายไม่ค่อยสวยเลยว่ะ400 กว่าบาทก็ยังไง อุ้ย อุ้ยถอนคำพูดถอนคำพูดถอนคำพูด500แล้วยังไงวายเชื่อมอีกโอ้โห นิดนึง อีกนิดนึง กำไร600 กว่าบาทเท่านั้นอ่ะ ไปวันนี้มาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมเบ็ดสูงเนี่ยผมยัง ไม่ชัวร์ นะจะไปเล่นเลยเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ แต่ว่าเล่นเถอะด้วยนะ ถ้าเล่นได้แล้วมันมีโอกาสแล้วก็เล่นไปยังไงทุนวันนี้เนี่ยผมตั้ง ไว้ว่า1,000เนี่ยยังไงเสียก็ไม่เสียใจแล้วนะเพราะว่ายังไงเกมอื่นเนี่ยผมก็กำไรแบบ หนาๆอยู่แล้วอะเกมกำไรสวยๆแล้ววันนี้1,000ก็กลับมาแบบ เล่นให้เต็มที่แล้วมาดูกันว่าเบ็ดสูงๆพวกนี้เนี่ยจะจ่ายหรือเปล่าในทุนงบประมาณนี้นะแต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่จ่าย
2条，
ผมว่าไม่จ่ายเพราะขึ้นเบ็ดสูงๆสุดๆเลยเนี่ย ไปยากนะครับผมเพราะว่ามันจะมีแบบจังหวะที่มันต้องกินก่อนแล้วจ่ายทีหลังอะไรเงี้ยแบบ ถ้าเบ็ด30แล้วก็นู่นอะนู่นนะตีไปเกือบพันอะกว่าจะจ่ายรอบนึงอะไรเงี้ย บางครั้งนะกินไป1,000จ่ายมา900ก็มีก็ไม่ได้กำไรอะไรเงี้ย
5条，
ฟรีเกมไป30ฟรีเกม ไม่น่าจะมีอยู่แล้วนะ
2条，
ขอเลยนะ30ปังๆสักรอบหนึ่ง
2条，
โอ้โหนี่ไงว่าแล้วนะผมลุ้นกำลังลุ้นเมื่อกี้เนี่ยกำลังลุ้น5ขีดอยู่วะแต่แม่ง2ขีด2จุดแม่งลงมาแบบบ่อยเกินไปนะ
5条，
เนี่ยเดี๋ยวดู5จุดโอ้โห ไอ้เหี้ยนะ5จุดลงแถว2เนี่ย ตัวทองนี่คือรอรับกันแบบ 2-3 ตัวแล้วอะ ลองอัดไป30ไปเลย มันต้องมีสักช่วงนี้มันแบบตุ้มๆตามๆบ้างหรอวะไว้แค่เปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอ้ย ครับจัดเลยพ่อแม่พี่น้อง กลอมกลายสุดทุกคนนะครับผม ก็อุ้ยวายตรงนี้น่าจะดีนะเนี่ยโอ้โห2จุดเห็นไหม ทุกครั้งอะตรงนะตัวจ่ายแพงๆเนี่ยมีหมดอะทั้งแดงทั้งโอ้โหเลดบูทั้งเขียวเนี่ยมันมีหมดนะแต่ว่า ไปโดนใน2จุดไปโดนใน2ขีด อย่างชอบเลยนะเกมนี้ bet 50เลยไหมน้องนะวัดใจไปเลยไหม สูงไง เล่นได้อีก10 ครั้งแล้วนะอ่ะลองดู1เอาเลย เอาแล้วเว้ย มีแวว2ไปนะ3นะฮะแล้วดอกนี้เรียบร้อยวายยังไงลงมาตรงนี้คอมโบกับ2จุด แล้วก็หมด อุ้ยโดนแดงนะโดนแดงนะ300 บาทเรียบร้อยยังไง อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอาดิ เอาดิสวย มา750ยังไงวายลงมาดอกนี้สวยงาม450 บาทขึ้นมา 1,600 บาทขึ้นมา 1,700 แล้วตรงนี้ยังไงวายยังมีอยู่แต่เรียบร้อยสวยงาม 1,735 บาทกำไรมาแล้วนะ 2,500 แล้ว เป็นไง เขาเรียกว่าวัดใจมันต้องกล้าได้กล้าเสียบ้างนะไม่ใช่ว่าแบบโหเล่นกันแต่แบบเป็น1เป็น2เป็น3อะไรเงี้ยมันก็ไปไม่สุดอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะมีแล้วนะรอบนี้นะพอดีกว่าตรงนะ ให้มันถึง 2,000 แล้วกัน เผื่ออาจจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับบ้าง เรียบร้อย 2,000 กูเหลือ 1,999 บาทแล้วนะก็ ถือว่ากำไรก็ตีไป999 บาทแล้วกันคือตีไป 1,000 นั่นแหละกลมๆเลยจะได้จำง่ายแล้วนะก็วันนี้ถือว่าได้กำไรก็ถือว่าโอเคนะส่วนใครที่สนใจเข้าสู่กลุ่มเรือตะกันแตก ไปดูที่ในเรื่องตลาดก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมวันนี้เนี่ยถือว่า เป็นการเล่นให้ดูนะครับผมว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องมีวัดใจกันบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเล่นแต่ bet น้อยๆกลัวว่าเอ้ยมันจะกินหมดอะไรเงี้ยนะทุกคนถ้าทุกคนกลัวว่ามันจะกินหมดก็อย่าไปหวังว่ามันจะจ่ายให้เรานะครับผมก็ต้องคิดใน2แง่มุมด้วยนะครับผมวันนี้ถือว่า มาเล่น bet หนักเนี่ยก็ถือว่าแตกดีนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นแบบโอ้อัดกันแบบเปิดมาก็ใส่ bet หนักตุ้มตามตุ้มตามแค่หาจังหวะดีๆในการขึ้น bet บ้างนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมตัวกลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ